จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนช่างฝันและเจ้าของธุรกิจมาร่วมกัน สร้างโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคุณ ครอบครัวของคุณ เพื่อนของคุณ ผู้ที่หางาน ผู้ที่ไล่ตามสิ่งที่ตนเองหลงใหล จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าบริษัทนึกถึงตัวบุคคลก่อนกำไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งที่บริษัทนั้นเน้นย้ำทำให้คุณเป็นคุณที่ดีขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณและธุรกิจของคุณได้รับการสนับสนุนโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง ทำงานทุกวันเพื่อกำหนดคำนิยามใหม่ของสุขภาพและการดูแล จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาได้พัฒนาระบบเพื่อมอบสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการจริงๆ ในการเจริญเติบโต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวิทยาศาสตร์ด้านสเต็มเซลล์กลายเป็นพลังขับเคลื่อนทรัพยากรแห่งชีวิตของคุณ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสามารถเอาชนะสัญญาณแห่งความเสื่อมชราได้ ไม่เพียงแค่ดูอ่อนกว่าวัย แต่รู้สึกอ่อนเยาว์ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถทำงานเพื่อมีชีวิตอย่างสบาย แทนที่จะมีชีวิตอยู่แค่เพื่อทำงาน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถโยนนาฬิกาปลุกทิ้งไป และลุกมาควบคุมเวลาของคุณแทน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากระเป๋าเอกสารของคุณกลายเป็นกระเป๋าเดินทาง และเช้าของวันจันทร์นั้นน่าตื่นเต้นพอๆกับคืนวันศุกร์ ถ้าที่ทำงานของคุณเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทีมของคุณสามารถทำงานได้จากทุกมุมโลก ในขณะที่ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่ง พิสูจน์ได้ว่าเราอยู่ร่วมกันเป็นวัฒนธรรมเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณทำสิ่งที่ดีๆสำหรับคนอื่นๆ ได้อีกด้วย จะเกิดอะไรขึ้นถ้า 6 คำง่ายๆ สามารถจุดประกายให้เกิดความเคลื่อนไหวทั่วโลก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว มันเกิดขึ้นได้ Jeunesse ตัดคำว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าออกไป มาเป็นทีมเดียวกับเรา